ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ท่านอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะวันนี้มาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะลัคนาอยู่กรกฎดุจดังพระรถเจ้าโคทกุมารท่านใช้ไปตายเสียดายเมียตการสมบัติพัสถานเกิดด้วยบุญบารมีนะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะก็ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็จะเป็นผู้มีเรียกว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบบริการนะคะเมื่อสักครู่เราก็ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์ดาวพระราหูแล้วก็เมื่อสักครู่ค้างกันที่ดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตซึ่งเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายนะคะตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตที่ราศีมีนนะคะซึ่งเป็นภพสุภะเรียกว่าวิถีชีวิตการลองชีวิตนะคะก็ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นธรรมเกณฑ์ด้วยอาจารย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้คุณให้คุณยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ความหมายดาวพฤหัสบดีที่ท่านให้คุณน่ะนะคะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีตรงนี้ท่านทรงคุณภาพคือได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานก็แปลว่าความแน่นอนความชัดเจนนะคะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การช่วยเหลือนะคะไม่มีแบบว่าพูดคำไหนก็คำนั้นนะคะแล้วก็มาอยู่ในภพที่ดีด้วยเนี่ยยิ่งราศีกรกฎด้วยแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ของราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎมีดาวพฤหัสบดีอยู่ภพที่เก้าทีนี้ดาวพฤหัสบดีค่ะท่านมาจากภพอรินะคะถ้าท่านมีปัญหาต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถแก้ไขได้ด้วยสุภะเนี่ยค่ะอาจารย์วรรธิดาสุภะแปลว่าด้วยอานิสงส์หรือคุณงามความดีของท่านก็ได้นะคะที่ท่านเคยไปช่วยเหลือใครนะคะเคยทำอะไรให้ใครอ่ะผลบุญตรงเนี้ยก็จะส่งผลถึงท่านโดยตรงนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะช่วงปีใหม่นี้นะคะดาวพฤหัสบดีท่านทำมุมกับดาวพระเกตค่ะอาจารย์วรรธิดาซึ่งดาวพระเกตเนี่ยท่านก็มาอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดเนาะนิดแปลว่าไปอาสาไปดูแล take care หรือไปขอค่ะอาจารย์คำว่านิดเนี่ยคือเราไปขอแล้วขออะไรคะเขาเรียกว่าขอสัมมโนสัมมโนก็แปลว่าเราไปขอพรขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วพรนั้นก็จะสำฤทธิ์ผลค่ะอาจารย์วรรธิดาคือเขาเรียกว่าดาวพระเกตอะเวลาอยู่กับดาวพฤหัสบดีอะเขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีก็จะมีกำลังมากทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าครูวิเศษนั่นเองครูวิเศษนี่ก็เป็นเรื่องที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราไปขออะไรแล้วเนี่ยเราจะสำฤทธิ์ผลนะคะอันนี้คือความหมายดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในภพสุภะของท่านที่ลัคนาราศีกรกฎค่ะ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณท่านนะคะ เมื่อให้คุณก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าตอนนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งดีงามเกี่ยวกับเรื่องการงานหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ท่านก็จะได้รับการสนับสนุนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนี้แล้วก็เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเรียกว่าตอนนี้ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะเนื่องจากเป็นอุดมอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็คือความมากความล้นความเหลือความสมบูรณ์นะคะอุดมเกณฑ์ท่าน โหราจารย์ท่านได้แต่งไปว่าอัมพุราศีมีราหูอังคารครูและเสาเนาให้เห็นในเรือนสี่ห้าเก้า ท่านว่าเป็นอุดมเกณฑ์ตามจัดบัญญัติมานะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่เก้าซึ่งเป็นอุดมเกณฑ์ก็ความมากความล้นความเหลือความสิริมงคลความโชคดีก็จะบังเกิดขึ้นแก่ท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านสามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดี
อย่างดีค่ะเพราะว่าอ่าเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยราศีมีนดาวพฤหัสบดีนะคะท่านท่านเสวยฤกษ์ราชา
ค่ะ
ราชาเนี่ยเป็นบูรณะฤกษ์นะคะแล้วก็ส่งมุมค่ะอาจารย์ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าทุงส่งมุมตีโกณธาตุ
ค่ะ
ตีโกณธาตุถ้าเรานึกก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมถึงลัคนาของท่านโดยตรงเลยนะคะก็ถือว่าส่งผลดีนะคะก็แปลว่าท่านราศีธาตุน้ำแล้วก็ยังมีแม่น้ำอีกสองสายเนี่ยส่งกระแสถึงก็แปลว่าความรู้สึกนึกคิดไม่ว่าท่านจะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาเรียกว่าเหมือนกับมีมันสมองที่จะคิดได้อะค่ะอาจารย์คิดได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะคะค่ะ
เรียกว่าตอนนี้มีเขาเรียกว่ามีมีความยั้งคิดมีความไตร่ตรองมีความรอบคอบมีการเอ่อเรียกว่าทำอะไรก็เรียกว่าดีขึ้นช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสบดีนะคะเมื่อก็เรียกว่าเมื่อให้คุณนะคะก็ เรียกว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยใช่ไหมคะอาจารย์
เขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยค่ะให้คุณก็ให้คุณมหาศาล
ค่ะ
นะคะมหาศาลเวลาให้โทษนะคะพฤหัสบดีท่านไม่เคย ให้โทษแก่ลัคนาใคร
ค่ะ
แต่ถ้าปีใดนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นกาลกินีนะคะกาลกินีจรนะคะ ครูท่านขุนฉุนพิโรธประกาศโทษลงทันพันตักใส แม้เทพองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็มิอาจช่วยได้นะคะอาจม้วยมรณาอันนี้ก็คือเป็นบทกลอนนะคะที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้เตือนสติว่าปีใดก็ตามถ้าดาวพฤหัสบดีท่านเป็นกาลกินีเนี่ยก็ให้ระวังนะคะมากๆด้วยนะคะ
เรียกว่าต่อให้เทวดาหรือพระอินทร์ก็ช่วยไม่ได้นะคะตามกรอนที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่ว่า ก็บอกว่าอะไรเจ็บประเคราะห์จรมาหมายข้าวฟันอาจารย์ต่อให้ดาวทุกองค์หรือว่า พระอินทร์ก็ไม่สามารถช่วยได้ถ้าพระฤหัสบดีให้โทษนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าพฤหัส
เป็นแค่ปีเดียวค่ะอาจารย์วรรธิดาถ้าถ้าหากว่าปีนั้นน่ะ
เป็นกาล
อายุของเรานะคะโคจรมาภูมิทักษาราหู
ค่ะ
พระฤหัสบดีย่อมเป็นกาลกินีจรนั่นแหละค่ะก็แปลว่าให้ระวังนะเพราะว่าตกภูมิราหูด้วยราหูนี่ก็คือความมืดมนนะคะความที่ไม่รู้วันไม่รู้คืนนะคะและดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันหมายถึงสติปัญญานะคะมันก็จะทำให้เราคิดไม่ได้หรือบางท่านเนี่ยก็มัวเมาลุ่มหลงนะคะพระฤหัสบดีท่านไม่เคยให้โทษใครนั่นแหละค่ะแต่ถ้าปีนี้พระฤหัสบดีเป็นกาลกินีก็ให้ระวังในเรื่องของความคิดทีนี้มีอย่างนี้ค่ะอาจารย์วรรธิดาท่านอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์นะท่านก็สอนว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวศีลนะคะแม้ว่าศีลจะเสียแต่ถ้าเรารู้ตัวหรือว่าเรามีบุญอยู่เนี่ยเราก็อย่าประพฤติตัวไปในทางที่ศีลเสียนะคะถ้าดาวพฤหัสบดีเสียแล้วเรายังประพฤติตัวในทางที่เสื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นคนธรรมดาเราเนี่ยถ้าศีลห้าของคุณเนี่ยบกพร่องนะคะก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีเรื่องไม่ดีหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะเรียกว่าก็ถ้าศีลไม่ไม่มีศีลหรือว่าศีลเรียกว่าพร่องศีลพร่องศีลพร่องนะคะก็ชีวิตก็ช่วงนั้นก็จะเรียกว่าพบกับความเดือดร้อนความเสียหายต่างๆแต่ถ้าตัวท่านเป็นคนมีศีลธรรมมีจริยธรรมมีความคิดที่ดีงามเรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ต่อให้ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีแต่สามารถบรรเทาทุเลาเบาบางได้
บรรเทาได้มากเลยค่ะอาจารย์ตามที่เวลาเราไปวัดเนาะเราไปทำบุญน่ะพระก็จะให้พรใช่ไหมคะว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนุพุงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะคะว่าศีลทำให้เรามีความสุขนะคะทำให้เรามีทรัพย์สินอะไรต่างๆนะคะเพราะนั้นดาวเสียนะคะแต่ว่าเราอย่าไปประพฤติตัวเสียตามนะคะ
ก็เรียกว่า
สามารถมีศีลคุ้มครองเราได้ค่ะ
ก็เรียกว่าต่อให้ดาวองค์ใดนะคะให้โทษแก่ท่านแต่ถ้าท่านปฏิบัติตนปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบศีลธรรมที่ดีงามนะคะก็ศีลเนี่ยสามารถช่วยท่านได้ให้ท่านประสบกับความสำเร็จสิ่งดีงามและก็โดยเฉพาะปีนี้นะคะซึ่งเป็นปีที่ดาวพฤหัสให้คุณท่านแล้วก็ปีหน้าก็ยังให้คุณอีกปีนะคะอาจารย์อีกหลายอีก สามสี่ ปีนะคะ
ปีวันที่สิบเก้าเมษายนนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็จะโคจรมาอยู่ในภพงานงานก็คือกรรมะนะคะได้ตำแหน่งราชาโชคก็เลยส่งผลดีให้ท่านที่ลัคนาราศีกรกฎนะคะว่างานของท่านเนี่ยจะดีเด่นมากนะคะประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านมาอยู่ในราศีแกนทวารอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าท่านเป็นนักศึกษา
ค่ะ
เป็นนักเรียนหรือใครที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็แปลว่าผลการเรียนของท่านน่ะจะส่งผลดีมากๆนะคะ
ค่ะ เรียกว่าประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านนะคะ เนื่องจากตอนนั้นก็ เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นภพที่ดีภพที่ให้คุณนะคะ เราไปต่อที่ดาวพระมฤตยูอาจารย์ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะเอ่อดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพมรณะตอนนี้มาโคจรสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพธรรมะอาจารย์เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับความสำเร็จยังไงบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็พระมฤตยูท่านเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเวลาท่านถอยถอยหลังเนาะท่านถอยหลังมาอยู่ตอนเนี้ยอ่ามาอยู่ในราศีเมษเนี่ยทีนี้ในระหว่างที่เลิกอะค่ะอาจารย์วัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฤกษ์ที่พระมฤตยูท่านถอยมาท่านให้เลิกร้ายนะคะเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอ่าอ่าพระมฤตยูท่านมาอยู่ในเรือนดาวอังคารค่ะอาจารย์วัน
ค่ะ
เพราะนั้นดาวอังคารไปไหนเนี่ยพระมฤตยูก็ไปด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ถ้าอังคารเนี่ยหมายถึงรถยนต์นะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นการขับรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อ่าอย่าประมาทนะคะ อย่าขับรถเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยคือเป็นดาวที่รวดเร็วกระทันหันฉับพลันนะคะ ถ้าเราไม่ขับรถเร็วหรือว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็จะเบาๆนะคะ
ค่ะ แล้วจะได้ลาภไหมคะอาจารย์เพราะว่าดาวพระอังคารซึ่งอยู่ที่ภพปุตตะ
เอ่อ
แล้วก็ภพลาภะตอนนี้โคจรสถิตที่ราศีเอ่อพฤษภซึ่งเป็นภพลาภะจะได้ลาภยังไงบ้างคะอาจารย์ชาวราศีกรกฎตอนนี้
ค่ะ ความหมายลาภของราศีกรกฎเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นดาวอังคารที่มาจากภพปุตตะนะคะการที่ให้ลาภเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ลาภนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพระอังคารท่านโคจรถอยหลังอยู่นะคะ
ค่ะ
ถอยหลังจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาเลยทีเดียว พระอาจารย์อ่าดาวพระอังคารเนี่ยค่ะท่านจะถอยหลังจนถึงเดือนกุมภาปีพศหกสิบหกอะนะคะเพราะนั้นดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของปุตตะมาลอยอยู่ภพลาภะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาถอยหลังก็แปลว่าจะไม่ได้อย่างที่เราคิดนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็อย่าไปเสี่ยงไปสุ่มดีกว่านะคะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ดาวพระอังคารแล้วตอนนี้ดาวอาจารย์ดาว
ค่ะ
ดาวพระศุกร์อาจารย์น่าสนใจมาก ดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้โคจรสถิตร่วมอยู่กับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธที่ราศีเอ่อธนู
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นภพ
ค่ะ
อริอาจารย์
ค่ะ ทีนี้ดาวที่อยู่ภพอริเยอะเนี่ยค่ะมีสักสามดวงเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ดวงแรกก็เป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ คือการเงินของท่านอยู่ภพอริ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้คือใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วย
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายแหละอาจารย์นะคะ
ค่ะ
การค่าใช้จ่ายไปซื้อของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อให้ตนเองก็ได้นะคะ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นเรื่องของคำว่าลาภะแล้วก็พันธุของท่านนะคะ เข้าอยู่ภพอริด้วย ตรงนี้บ้านเรือนก็จะมีปัญหาละค่ะอาจารย์ เพราะว่า ตอนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาเนี่ยค่ะ อยู่ในราศีธนูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบาดฤกษ์ซึ่งซึ่งโดนพิษนาคด้วยค่ะอาจารย์เช่น
ค่ะ ค่ะ
ระบบน้ำในบ้านเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหานะคะแต่คำว่าอริเนี่ยคือเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างมีปัญหาก็แก้ได้ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่กับดาวพระอาทิตย์เขาเรียกว่าคู่สมพลนะคะ
ค่ะ
และยังอยู่กับดาวพระพุธด้วยเขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำนะคะ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆคือมีปัญหาแต่ก็แก้ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่ในภพอริอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เวลาดาวพระเคราะห์ดีๆเนี่ยไปอยู่ในภพอริก็จะเป็นเรื่องของการคิดการคำพูด
ค่ะ
เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวคำพูดและมาอยู่ในราศีธาตุไฟ
ค่ะ
ความคิดความรู้สึกนึกคิดก็จะคิดเร็วอะค่ะอาจารย์ คิดเร็วแล้วพูดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเมื่อดาวพุธไปอยู่ในภพอริบางทีการที่เราคิดเร็วพูดเร็วอาจจะไม่เข้าหูใครบางคนก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นให้เราแบบว่า พูดไปสองไพเบี้ย
ระมัดระวัง ค่ะ
นิ่งเสียตำลึงทองหรือให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดอะนะคะเพราะบางทีคำพูดที่เร็วๆเนี่ยอาจจะไปบาดจิตบาดใจของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่พูดดีกว่า
ค่ะ
นะคะ ก็ระมัดระวังการใช้คำพูด การเจรจา หรือว่าการติดต่อการต่อรองอาจารย์นะคะ
ค่ะ
อาจจะผิดพลาดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียกอาจารย์บอกว่าไงนะคะ ช้าๆได้พร้าได้งามจะดีกว่า
อ่าคือดาวพุธนะคะอาจารย์วันที่ดาวพอไปอยู่ภพเสียมันก็ความจริงมันก็ปกติของเรานั่นแหละแต่เป็นช่วงที่ว่าเหมือนเราพูดอะไรก็ผิดไปหมดนะคะเพราะนั้นก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดค่ะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ยังมีดาวพฤหัสบดีเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยท่านนะคะ อาจารย์เสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะ และก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวนะคะ ก็ ขอส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกรกฎและก็ลัคนาราศีกรกฎและก็ทุกๆราศีด้วยนะคะ ที่ติดตามรายการนี้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะ พวกเราทั้งสองนะคะก็ขอ ขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ ขอกราบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยงเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ เคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มาแผ่วพานนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ คิดอะไรก็ขอสมหวังสำเร็จสมความปรารถนา แล้วก็รุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นนะคะ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้ พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ